จากเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ที่อำเภอกันทรลักษณ์ครับ ทีนี้ก็มาถึงอีกคดีหนึ่งครับ เป็นคดีที่คล้ายๆกันครับ คือถ้าเผื่อใครที่เล่น Facebook หรือว่าเล่น ไลน์ นะครับเราจะพบปรากฏการณ์ที่มีการตัดต่อภาพ นำเอาภาพของผู้นำประเทศนำเอาภาพของฝั่งตรงข้ามมาตัดต่อแล้วก็ล้อเลียนแล้วก็เสียดสีบางทีก็ด่าทอนะครับ ทำให้เกิดมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วการทำอย่างนี้เป็นการผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับเป็นการนำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับมีความผิดนะครับก็คือ ปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทติดคุกห้าปีครับ แต่ว่าก็ยังมีคนฝ่าฝืนและก็คนที่ฝ่าฝืนนี้ตอนนี้มีการนำไปสู่การฟ้องร้องครับและก็เป็นฝ่ายการเมืองด้วยแต่ก่อนนี้อยู่ฝั่งเดียวกันแต่ตอนนี้อยู่คนละฝั่งครับ นั่นคือทางด้านคุณแรมโบ้นะครับ นะฮะมีการแจ้งความเอาผิดคุณอดิศรเพียงเกษครับซึ่งแต่ก่อนนี้อยู่ฝั่งเดียวกันตอนนี้อยู่กันคนละฝั่งครับนะฮะ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ครับบอกว่าแรมโบ้แจ้งเอาผิดอดิศรให้มีวุฒิภาวะหลังเขียนกลอนหยาบตัดต่อภาพนายกครับ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับ โดยทางด้านนายสุพรอัฏฐาวงศ์ครับปัจจุบันนี้มีตำแหน่งคือเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกได้กล่าวถึงการแจ้งความดำเนินคดีกับนายอดิศรเพียงเกษโฆษกผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากว่าคุณอดิศรนะครับได้เขียนบทกลอนใช้คำหยาบคายและก็มีการตัดต่อภาพนะครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดการโพสต์ วิพากษ์วิจารณ์ในเพจของคุณอดิศรและก็มีสมาชิกในเพจของคุณอดิศรครับเข้ามาต่อว่าต่างๆนานาครับสร้างความเสียหายต่อท่านนายกรัฐมนตรีและก็นายสุพรซึ่งนายอดิศรถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เคยเป็นอดีตถึงรัฐมนตรีมีวุฒิภาวะสูงนะครับไม่ควรกระทำเช่นนี้อย่างยิ่งถือว่าเป็นตัวอย่างที่ ไม่ดีครับ และก็นอกจากนี้ในภาพที่ปรากฏในบทกลอนของนายอดิศรนั้นครับยังเป็นภาพตัดต่อนำเอาภาพศีรษะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปตัดต่อกับภาพของนายสุรันสุรนันท์เวชชาชีวะครับ <coughs> อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในในยุคนั้นครับซึ่งกำลังรดน้ำขอพรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ คือเพราะว่าตัวนี่ภาพนั้นเป็นภาพระหว่างทางด้านคุณสุรนันท์เวชชาชีวะกับทางด้านท่านนายกยิ่งลักษณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เข้าไปรดน้ำขอพรสงกรานต์ครับ แต่ว่าไปตัดภาพที่ตัดต่อภาพเอาเอาศีรษะของพลเอกประยุทธ์นี่ไปสวมแทนคุณสุรนันท์ครับ <coughs> ถ้าเผื่อมองดูแล้วก็เหมือนว่าทางด้านพลเอกประยุทธ์นี่คือในปีห้าหกนี้เข้าไปรดน้ำขอพรนายกยิ่งลักษณ์ครับ เป็นการตัดต่อภาพเป็นการนำนำภาพ <coughs> เป็นการนำข้อความเท็จนะครับนำภาพเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งคุณซึ่งคุณ แรมโบ้นะครับถือว่าการกระทำดังกล่าวนี้ครับเป็นพฤติกรรมตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชนและก็ประชาชน และก็นายอดิศรนี่ครับเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยครับเป็นอดีตสสมายาวนานและก็ปัจจุบันนี้ยังเป็นโฆษกนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งนายสมพงษ์ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ควรยกย่องชมเชยท่านให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า ต่อรัฐบาลเป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณอดิศรเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีเป็นถึงโฆษกผู้นำฝ่ายค้านในสภารับเงินเดือนที่มาจากภาษีของประชาชนแต่กลับมีวุฒิภาวะเช่นนี้ครับ มาใช้บทประพันธ์บทกวี อาจสร้างความแตกแยกและ จนกระทั่งคนในโซเชียลและหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายกและก็ตนเองในเพจของคุณอดิศรทำให้เกิดความเสียหายไม่เหมาะไม่ควรครับ ซึ่งในภาวะบ้านเมืองวิกฤตหนักจากไวรัสร้ายเช่นนี้ทางรัฐบาลท่านนายกก็ขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากสสทั้งฝ่ายค้านและก็ฝ่ายแค้นและก็ฝ่ายรัฐบาลครับหยุดเล่นทางการเมืองและก็หันมาให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากวิกฤต นี้ไปให้ได้ครับแต่เหตุใดครับนายอดิศรจึงคิดไม่ได้ และควรจะมีสติปัญญาความเป็นผู้ใหญ่นะครับ ตั้งใจใช้วุฒิภาวะในการที่จะทำให้บ้านเมืองก้าวผ่านการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ร่วมกันไปให้ได้เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้คลายทุกข์ไม่ใช่ว่ามาสร้างความขัดแย้งทางการเมืองหรือว่าทะเลาะกันเองการที่ตนไปแจ้งความนะครับในครั้งนี้หากตนไม่ดำเนินการใดๆนายอดิศรจะเขียนบทกวีโจมตีรัฐบาลนายกรัฐมนตรีและก็ตนเองตลอดมาเรื่อยๆไม่หยุดครับซึ่งที่ผ่านมาก็เคยแต่งกลอนด่าว่าหลายครั้งหลายคราแต่ว่าคุณแรมโบ้เองก็ไม่ถือกฎ ไม่ถือโทษโกรธเคืองอโหสิกรรมมามาให้โดยโดยตลอดนะครับ เรียกว่ากรวดน้ำให้ประมาณนี้ครับ ยิ่งตัวท่านนายกนะฮะท่านเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจึงไม่มีเวลาที่จะมาทะเลาะหรือว่าขัดแย้งกับนักการเมืองใดๆครับทั้งสิ้นมีแต่ใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่าเพื่อทุ่มเทแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนให้ผ่านไปให้ได้แต่ครั้งนี้เกินไปจริงๆว่างั้นครับในมุมมองของคุณแรมโบ้นะครับครั้งนี้เกินไปจริงๆตนจำเป็นต้องดำเนินคดี แล้วก็คุณอดิศรจะได้มีบทเรียนมีจิตสำนึกมีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาบ้างครับ ว่าในสถานการณ์บ้านเมืองประชาชนเดือดร้อนเช่นนี้นายอดิศรสมควรกระทำอย่างนี้หรือไม่ครับ นี่ แล้วก็ขณะเดียวกันทีนี้ครับทางด้าน คุณแรมโบ้นะครับก็ไปแจ้งความเอาผิด กับทางด้านปอทครับเป็นความผิดพรบคอมนะฮะนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบครับนะฮะ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์ก็ได้มีการติดตามเรื่องนี้อีกทีนี้ครับ หลังจากที่คุณแรมโบ้ได้ให้สัมภาษณ์แล้วนะครับเขาก็ไปแจ้งความทีนี้ครับนะฮะไปแจ้งความ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี้ครับที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีหรือว่าบกปอทนะครับนายสุพรอัฏฐวงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกพร้อมทีมงานฝ่ายกฎหมายเดินทางมาพบกับพันตำรวจเอกอาทิตย์พงศ์ศิวภัยนะครับรองผบกปอทและก็พันตำรวจเอกนิติพัฒน์วุฒิบุญยสิทธิ์ครับผู้กำกับสอบสวนของ กองกำกับสามนะครับและก็อีกหลายท่านนะฮะตำแหน่งเองเยอะเลยครับเพื่อแจ้งเอาผิดกับนายอดิศรเพียงเกษ โฆษกผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรหลังโพสต์ลักษณะของการหมิ่นประมาทครับ และก็มีการตัดต่อภาพตัดต่อภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกทำให้เกิดความเสียหายตามพรบคอมพิวเตอร์ครับ โดยทางด้านคุณสุพรอัฏฐาวงศ์หรือว่าแรมโบ้อีสานนะครับบอกว่าวันนี้นำหลักฐานเป็นภาพจาก เฟซบุ๊ก ของนายอดิศรที่ใช้ชื่อว่าอดิศรเพียงเกษนะครับ ซึ่งมีการโพสต์ข้อความไปเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับ แล้วก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากโจมตีวิพากษ์วิจารณ์ตนและก็ท่านนายกในทางเสียหายทางนี้ถ้าเผื่อไม่มาแจ้งความดำเนินคดีกับนายอดิศรก็จะมีคนด่าทอต่อไปเรื่อยๆครับจึงต้องเอาผิดให้เข็ดหลาบไม่เช่นนั้นจะไม่หยุดพฤติกรรมลักษณะนี้ครับ และไม่ควรสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองด้วยครับ โดยทางด้านแรมโบ้อีสานบอกว่าการเป็นนักการเมืองต้องรู้จักเสียสละและก็ต้องลงไปช่วยเหลือดูแลประชาชนนะครับแต่นายอดิศรกลับมาเล่นวลีแต่งกลอนด่าประจานทำให้เกิดความแตกแยกปั่นป่วนขึ้นในบ้านเมืองเล่นการเมืองไม่ถูกกาลเทศะครับ หากท่านมีความโกรธแค้นตนหรือว่าท่านนายกก็ควรจะเลือกกาลเทศะให้เหมาะสมซึ่งในช่วงของบ้านเมืองวิกฤตจากไวรัสร้ายนะครับทุกคนต้องทุ่มเทกันทำงานแต่กลับมาเล่นการเมืองทำลายขวัญกำลังใจคนทำงานการตัดต่อการโพสต์ภาพการทำให้คนโจมตีตนและก็ท่านนายกแบบเสียเสียหายหายมันสมควรหรือไม่ครับ ทางนี้ผมแจ้งความเอาผิดนายอดิศรเป็นการส่วนตัว เอาผิดคนที่แสดงความคิดเห็นในทางเสียหายส่วนตัว ส่วนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกเป็นผู้ใหญ่แล้วท่านทราบเรื่องนี้แล้วแต่ยังไม่ทราบว่าท่านจะดำเนินการอย่างไรนะครับ และก็เบื้องต้นนะฮะพนักงานสอบสวนปอทรับแจ้งความไว้ก่อนส่งให้แก่ฝ่ายสืบสวนทำการตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ดังกล่าวเพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ นะฮะนี่ก็มีภาพของการเข้าไปแจ้งความนะครับของแรมโบ้อีสานครับนะฮะกับทางด้านปอท ก็คือเป็นการนำเข้านะฮะ ข้อมูลเท็จกับทางด้าน นะฮะ ความจริงแล้วเขาก็มีภาพมีข้อความนะฮะมีภาพตัดต่อนะฮะ มีภาพตัดต่อที่คุณอดิศรตัดต่อแล้วก็อย่างที่คุณแรมโบ้กล่าวไปนะครับแต่ว่าผมก็ไม่สามารถที่จะนำมาโพสต์ต่อได้ใน ในคลิปนี้นะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเป็นการกระทำผิดซ้ำครับและผมก็จะมีความผิดตามไปด้วยทีนี้ครับเราต้องระมัดระวังมันมีกรณีเกิดขึ้นนะครับการที่เราเอาข้อความที่เขาด่ากันครับแล้วมาโพสต์ต่อครับเราก็มีความผิดด้วยครับมีความผิดเทียบเท่ากับคน เป็นคนที่นำเข้าคนแรกเลยนะครับอย่างเช่นกรณีที่เผื่อผมเอาภาพคุณอดิศรตัดต่อแล้วนะครับแล้วก็เอามาโชว์ต่อทีนี้ครับแล้วเอาข้อความนี้มาประจานต่อทีนี้ครับผมก็มีความผิดอีกทีนี้ครับเป็นการเผยแพร่ซ้ำอีกทีครับเป็นความเป็นการกระทำความผิดซ้ำอีกครับมีความผิดเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเราก็กล่าวถึงเพียงแค่ว่าเนื้อหาเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าไม่สามารถโชว์ภาพประกอบได้ถ้าเผื่อ เอ่อถ้าเผื่อใครอยากดูก็ต้องไปดูที่ Manager ออนไลน์นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เล่าให้ฟัง ซึ่งปอทก็ต้องความผิดนะฮะก็มีความผิดก็คือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทเอ่อปรับ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทมั้งฮะ แล้วก็ติดคุกไม่เกินห้าปีหรือผมไม่แน่ใจนะว่าหนึ่งคือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทติดคุกห้าปีหรือว่า ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเอ่อหรือว่า ปรับ หนึ่งแสน บาท คือมันมีตรงนี้แหละครับผมจำสลับ สับสนกันระหว่างหนึ่งคือติดคุกห้าปีปรับ หนึ่งแสน บาทหรือว่าติดคุกหนึ่งปีปรับ ห้าแสน บาทนะหยุดตัวเลขประมาณนี้แหละครับนะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เป็นการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบครับ แล้วก็คนที่โพสต์นะฮะและคนแชร์มีความผิดเท่ากันนะฮะตามกฎหมายนี้ครับ ทีนี้เราก็ไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่ต้องการที่จะมีบ้านนะครับ มีบ้านเป็นของตัวเองทางด้านคุณเกตเองก็แจ้งมาครับตอนนี้โครงการเจริญทรัพย์นะครับมีโครงการพิเศษเกิดขึ้นสามโครงการครับ โครงการแรกนี้ก็เป็นอาคารพาณิชย์สี่คูหาสองชั้นสี่คูหานะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะเลือกซื้อแล้วก็นำไป ทำเป็นออฟฟิศทำเป็นร้านค้าเป็นบ้านพักได้ครับมีที่จอดรถมีโรงครัวเรียบร้อยครับ นั่นคือโครงการแรกอยู่ที่ซอยชยางกูลสี่สิบสองนะครับแล้วก็ในซอยชยางกูลสี่สิบสองเหมือนกันอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลืองจะมีพื้นที่ว่างเขาจะก่อสร้างเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับก็หนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางเมตรครับแต่ว่าสร้างเพียงแค่ ห้าคูหาอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกันเหลืองตอนนี้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนเทศบาลแล้วนะครับ แล้วก็โครงการที่ผมอยากเน้นก็คือโครงการที่สามครับ เป็นสถานที่ก่อสร้างบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำทั้งหมดสิบเอ็ดหลังด้วยกันครับพื้นที่ใช้สอยนี่กว้างขวางมากนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางเมตรแล้วก็เป็นบ้านที่ นี่แบบบ้านครับหน้าตาดูดีมากเลยครับเป็นบ้านทรงปัญญานะครับแล้วก็ เห็นแล้วนี่บรรยากาศเหมือนกับอยู่เมืองนอกเลยนะครับ ด้านหน้านี่คือรถเข้าออกได้สะดวกเลยครับผมนะฮะ ดูดีมากครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปจับจองได้นะครับและถ้าเผื่อใครที่จับจองเฉพาะคือเขาจะสร้างหมดทั้งหมดสิบเอ็ดหลังนะครับเฉพาะพื้นที่ หกสิบเก้าตารางวานี้ถ้าเผื่อใครจับจองนะฮะ ตอนนี้นะครับลดทันทีครับ หนึ่งแสน บาทครับ เฉพาะพื้นที่ หกสิบเก้า ตารางวานะครับถ้าเผื่อใครเข้าไปจับจองตอนนี้ลดทันทีให้เลยครับยิ่งกว่าถูกหวยครับ หนึ่งแสน บาทเพื่อเป็นการรวมภัยสู้ โควิด สิบเก้า นี้ครับ เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสอบถามกับคุณสุนันท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ในยุคที่ต้องต่อสู้ร่วมกันลดทันทีครับ หนึ่งแสน บาทเฉพาะล็อก หกสิบเก้า ตารางวานะครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วก็อยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับแรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันตอนนี้เขามีการปรับปรุงโฉมใหม่ ภาษาการตลาดเขาเรียกว่า All New Isuzu D-Max ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น Major Change ครับคือเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ตัว สามจุดศูนย์ นี่เครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าครับตัวแรงบิดนี้สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในส่วนของ ทางด้าน ตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen สอง คำว่า Gen ตัวนี้คือ Generation เป็น Generation ที่สองครับให้แรงม้าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็ตัวแรงบิดสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรอัตราการเร่งแซงดีขึ้นครับคำว่าเหยียบแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนี่แม่เรียกว่าคุณเลือกได้เลยครับตอนนี้เขามีการจูนเครื่องใหม่ มีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดและก็เกียร์ออโต้หกสปีดนะครับ นี่คือตัวเครื่องยนต์ ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกตกแต่งใหม่ครับออกแบบใหม่หมดจดเลยครับผม กระจังหน้าใหญ่ขึ้นสไตล์อเมริกันนะครับแล้วก็ตัวบอดี้ของเขานี่ครับออกแบบใหม่ดูหล่อล่ำล้ำยุคจริงๆแต่ก่อนนี้บางคนก็บอกว่าเออการออกแบบรถของ Isuzu ค่อนข้างจะดูเชยนิดนึงนะแบบนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ต้องลบคำพูดนี้ทิ้งไปเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาออกแบบมาดูดีมากข้างนอกนี่หล่อมากข้างในครับเข้าไปดูสวยราวนางฟ้าครับ ใครจะคิดว่านี่คือรถกระบะนี่คือน่าจะเป็นรถเก๋งรถซีดานรถ เอส ยู วี ชั้นดีครับแต่นี่คือกระบะครับ Isuzu D-Max ใหม่ครับโดยเฉพาะคันเกียร์นะครับอย่างกับรถเก๋งซีดานนะครับ ห้องโดยสารกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ สวยขึ้นเยอะเลยครับทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้คำว่า All New Isuzu D-Max ทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ที่สาขาวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับ และก็แน่นอนนะครับหลังจากที่ซื้อรถแล้วเขาก็ให้ ล้อมาให้ยางรถยนต์มาแต่ก็ยังไม่เป็นที่แจบใจครับ บางคนได้ยางมาก็อยากได้ยางแก้มเตี้ยสไตล์สปอร์ตอยากจะได้ ล้อแม็กรมดำสไตล์สปอร์ตนะครับไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขานะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on-road ออฟโรดยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับ แล้วก็จ่ายในในราคาที่เรียกว่าสบายใจซื้อในราคาเงินสดแต่ว่าผ่อนได้นานถึงสิบเดือนครับแล้วยังไม่พอนะครับยังจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยจะรมดำหรือว่ายังไงจะขัดวาวับนี่มีให้เลือกครับรอเลือกได้นะครับหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อรอคุณอยู่ครับรวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนโช้คอัพตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำหรือว่าเติมสารไนโตรเจนไปเลยนะครับถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับมั่นใจสบายใจได้นะครับนี่ด้วยความจริงใจปรารถนาดีนะฮะจากทางด้านคุณกัญญาเองก็ย้ำมาว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งของรถคุณกัญญาเองครับ